ถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา มาคำพูดนี้นะครับ ติดคุกมาหลายรายแล้วครับที่พูดแบบนี้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เราเนี่ยขับรถไปชนคนอื่นเสียชีวิตนะครับ โดยผู้ขับขี่ฝ่ายผิดนะครับ ก็จะคิดว่าเราเนี่ยมีประกันทำประกันไว้ ให้บริษัทประกันเป็นคนคุย และส่วนใหญ่นะครับก็จะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่กรณีด้วยครับ เสร็จแล้วนะครับตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยไปดูดำดูดีญาติของผู้เสียชีวิตเลยครับ การกระทำตรงนี้นะครับ แสดงถึงความไร้ซึ่งมนุษยธรรมเป็นอย่างมาก ยิ่งบางทีนะครับ บริษัทประกันเนี่ยบอกเลยให้สู้คดีโอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ เคสแบบนี้ อย่าคิดนะครับว่าถ้าบริษัทประกันจ่ายค่าสินไหมให้ในชั้นศาลแล้วหลังจากที่ศาลตัดสินเนี่ยแล้วคุณจะไม่ติดคุก เพราะจุดจบของเรื่องแบบนี้นะครับ ก็คือศาลท่านตัดสินให้จำคุกครับ โดยไม่รอลงอาญา เหตุผลนะครับ เพราะว่าจำเลยเนี่ยทำผู้อื่นบาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยแล้วไม่เคยไปดูดำดูดีทางญาติของผู้เสียชีวิตเลยครับ เรื่องแบบนี้นะครับ คุณไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปทำดีได้แล้วนะครับ เพราะว่าในตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เสียชีวิตเนี่ยคุณไม่เคยไปดูแลเยียวยาทางญาติของผู้เสียชีวิตเลย และที่สำคัญนะครับ บริษัทประกันเนี่ยเขาไม่ได้มาติดคุกแทนคุณนะ ตรงนี้นะครับก็อยากจะให้ลองคิดดูนะครับ ในมุมกลับกัน ใจเขาใจเราครับ คนไทยเหมือนกัน ถ้าเป็นเราบ้างนะครับ ครอบครัวพ่อแม่ลูกเมียหรือคนที่เรารักเนี่ยถูกกระทำแบบนี้มั่งนะครับ เราจะรู้สึกอย่างไร การมีประกันภัยนะครับ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีครับ แต่บางเรื่องนะครับ คุณไม่ควรเชื่อบริษัทประกันจนเกินไปนะครับ อย่างเช่นเคสที่ผมพูดมานี้ ด้วยความห่วงใยวันนี้นะครับ ถ้าคุณอยากมีที่ปรึกษาด้านประกันภัยส่วนตัวนะครับ จะทำพรบหรือประกันรถยนต์ครั้งใดให้ติดต่อมาหาผมครับ ที่นี่เราคือทีมงานมืออาชีพศรีกรุงโบรกเกอร์เราไม่แข่งขันแต่เราแบ่งปัน ผมอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ